กาอะไรอ,ไ,รรอไมอ่าของเองทน้าไม่เตียนไให้ข้อนึงที่อยากใรทอ,ใอ,อะไรอนวะทหโกหกน่นะอะไรกสาตอ๋อนี่ใช่แล้วพ <c oughs> ี่เราทำข้อ่า,อาเรื่องท่านะพี่คนนั้นเลย ไม่เอายืมพลังไงก็ต้องทำาแต่ก็คือไอ้อี่ที่ไม่ต้องเปลี่ยนก็คือคำว่าอันนี้แล้วก็อันนี้แล้วก็อันนี้ค่เปลี่ยนนะเปลี่ยนแต่คำวิ้วของพี่พี่อยอากทาข้อหนึ่งไหอ๋ออนไหนดิถ้าจะทข้อนงให้ดูใหม่นะไม่ต้องทำตา,าไมไหมนะ่นแ้เนือว้กลินอะไรนะ งไม่ได้จะไม่เลยพ่อพ่อข้าวข้าวสารอ๋อแ้วคนนี้ายนเดียวเนี่ยเส้นเสี่น่หนึ่งข้าข้าวสารแ้เขาแกใหม่สิ่อะไรนะเสีมงเสมันข้ เออสนพ่อห้าขาขอห้าาห้กินรอนี่หรอไม่พี่น้อง่ะแห, <regret> LIKE ห้าห้าห้าาเสร็จแล้วมกีิเนี่ยเหมือนกันแหละแค่นี่ทำหน้าเพื่อนี่แนี้พี่ว่าพอแล้วล่ะ้องไมขายข้เวลเปพี่ไม่มีอะไรเลยนะงี้ สองมิคับมันจะท่าไหนละครั้งแล้หากซัอ่ะไม่เป็มเอาอยู่เลยเสื้ออะไรเ่ยหอครับนตัวนสองห้าครับโอ้โดนสอนแลมันได้กินไ่นได้เอาไปปฏิบัติ ปฏิบัตินเขาใจว่าโอเคโอเอเครนเขนจะเป็นอะไรจะเป็นอะไรผู้ังคปนี่ว่าจะเป็นแม่ชีอะไรเงี้ย <c oughs> มันชอบสิงห้า <c oughs>